เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเช็คตู้เย็นว่าปกติหรือเสียนะครับ เราเสียบปลั๊กใช่ไหมครับ เราจับท่อดูครับ ท่อไฮครับ ท่อร้อน จับดูครับ มีว่าใครความร้อนไหมอ๋อมีความร้อน มีความร้อนแสดงว่า มีความร้อนแสดงว่าปกติ ถ้าไม่มีล่ะ ถ้าไม่มีสรุปคิดว่าน่าจะเป็นที่น้ำยาใช่ไหมครับ เรามาหักนี่ดูครับทีนี้ หักออกปั๊บ อ้าวไม่มีน้ำยาอยู่นี่ว่า ให้เราคิดไปเลยครับว่าถ้าคอมทำงานอยู่แสดงว่าลิ้นคอมเสียครับ ถ้าคอมไม่ทำงานแสดงว่าคอมเสียครับ แล้วเราก็วิธีการเช็คว่าลิ้นคอมเสียหรือไม่เสียก็คลิปนี้เลยครับ โอเคครับ นี้เราจะมาสอนวิธีการเช็คว่าลิ้นคอมเสียหรือไม่เสียนะครับ ก็คือแรงอัดคอมนะครับ ให้เราเป่าตัวนี้ออกครับ เป่าท่อรูออกก่อนนะครับนี่ครับ เป่าออกแล้วเราก็เอามาจับนะครับ รอมันเย็นใช่ไหมเราก็จับ แล้วก็เสียบปลั๊กดู จับแบบนี้ครับ จับแล้วก็เสียบปลั๊ก แล้วก็ปล่อยดูครับ ถ้ามันยังมีแรงอัดออกมาฟู่ฟู่แสดงว่ามันปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะอัดให้ดูนะครับ สมมติว่าถ้าเราเสียบปลั๊กแล้ว ถ้ามันทำงานแบบนี้แสดงว่ามันปกตินะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็คือมันปกติ นี่คือปกติเลยครับ นี่ครับ ถ้าไม่เป็นแบบนี้คือเสียนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วปิดเป็นแล้วเป็นแบบนี้ครับ นี่คือเสียครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ